เส้นด้ายสอดอ Style เผยอุทาหรณ์ติดการพนันเสียไป ยี่สิบห้า ล้านในเวลา สาม เดือนครึ่ง เรียกว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญและราคาแพงในชีวิต เส้นด้ายอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดัง เจ้าของช่อง YouTube สอดอ Style หลังเธอได้ไลฟ์สดผ่าน TikTok บอกเล่าประสบการณ์เสียพนัน ยี่สิบห้า ล้านบาท ภายในเวลา สาม เดือนครึ่งพร้อมเตือนแฟนๆ อย่าเข้าวงการนี้เด็ดขาด โดยเธอเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานเกิดในเดือนนม คอ ถึงตอนนี้เสียไป ยี่สิบห้า ล้านมันโหดร้ายมาก ตอนนี้ได้สัญญากับหลวงปู่พระอาจารย์ ว่าถ้ากลับมาทำมาหากินได้เหมือนเดิมก็จะเลิกเล่น รอบนี้น่าจะเลิกเล่นจริงๆ เอาเงินไปซื้อกระเป๋านาฬิกาดีกว่าตอนเสียไป ก็คิดว่าทำอย่างนั้นดีอยู่แล้ว แต่ตอนที่มันเล่นไม่ได้คิดหรอกสามแสนโยนลงไปหายวับสามตาก็เก้า แสนแล้วเล่นพนันบอลก็หมดไปเป็นล้านเวลามีการยิงประตูก็รู้สึกว่าโดนเงินไม่มีค่าเลยยิ่งเสีย ก็หาอะไรเล่นพนันบางอันก็ได้เลยไวมากผ่านมาหมดแล้ว ตนถือเป็นลูกค้าชั้นดีเว็บพนันเลย แฟนก็ห้ามจนไม่รู้จะห้ามอย่างไรแล้วห้ามจนท้อ เหลือทางสุดท้ายคืออยู่ด้วยไม่ได้แล้ว เพราะเป็นผีพนัน